หลังจากที่ตลาดซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งในวันนี้นักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงจับตามองไปที่ข่าวจากสำนักงานกลต.ของสหรัฐที่ได้ทำการยอมรับการยื่นเอกสารของทาง Grayscale สำหรับกองทุน Dogecoin และ XRP ETF และเรียกร้องให้สาธารณชนออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกองทุนที่เสนอ เรื่องนี้ทำให้เกิดความหวังเกี่ยวกับการอนุมัติของกองทุนเหล่านี้เนื่องจากถือเป็นก้าวแรกสู่กระบวนการอนุมัติหรือปฏิเสธ ในฝั่งของทาง Ripple เองยังคงมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจโดยราคาของสกุลเงินดิจิตอลยอดนิยมอย่าง XRP ได้พุ่งขึ้นอย่างโดดเด่นในช่วงของวันนี้ โดยราคาของสินทรัพย์มูลค่ากว่า 160,000 ล้านดอลลาร์ได้พุ่งขึ้นอย่างกระทันหันถึง 7.5% หลังจากที่ราคาได้พุ่งขึ้นอย่างกระทันหันนี้ ราคาของ XRP เองก็พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 2 สัปดาห์ที่ 2.75 ดอลลาร์ ที่น่าสนใจคือการดำเนินการด้านราคาได้เกิดขึ้นก่อนการเปลี่ยนแปลงมูลค่ากว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ของทาง XRP โดยทาง Ripple ผู้ให้บริการการชำระเงินข้ามพรมแดนด้วย cryptocurrency ที่ตั้งอยู่ในซานฟรานซิสโก บริษัทนี้เป็นผู้ใช้ XRP รายใหญ่ที่สุด โดยโทเค็นนี้ใช้ในการบริการของ Ripple รวมถึงการโอนเงิน การชำระเงินข้ามพรมแดน และสภาพคล่องตามความต้องการ โดยทั้งบริษัทและทางโทเค็นได้มีความเกี่ยวข้องกันแม้ว่าจะเป็นหน่วยงานที่แตกต่างกัน Ripple ยังคงถือ XRP กว่า 37,440 ล้านในบัญชี Escrow ซึ่งบริษัทจะทยอยปล่อย XRP ออกมาทุกเดือน และในปัจจุบันในตอนนี้เองราคาของเหรียญ Ripple XRP นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 2.71 US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เห็นราคาของเหรียญนั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบวกเพิ่มขึ้นมา 6.71% โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรานั้นอยู่ในโซนสีน้ำเงิน บ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนเทรนกลับขึ้นมาได้หลังจากที่เหรียญนั้นอยู่ในโซนสีแดงของ Action Zone ซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นอาจจะถูกเทขาย โดยสัญญาณตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างตัว MACD หรือ MACD เอง ล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD เริ่มที่จะโค้งงอกลับขึ้นมาตัดยืนเหนือระดับของเส้น Signal Line ได้อีกครั้งโดยล่าสุดสัญญาณ Histogram ของ MACD เองยังคงบ่งบอกว่ามีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้านี้ โดยตัวชี้วัดแนวรับและแนวต้านที่สำคัญอย่างฟิโบนัชชียังคงให้ระดับแนวต้านที่สำคัญแนวต้านแรกที่ระดับราคา 2.71 US ดอลลาร์เป็นแนวต้านที่สำคัญ โดยแนวต้านที่แข็งแกร่งนั้นอยู่ระดับราคาเดิมที่ 3.4 US ดอลลาร์ และแนวรับที่สำคัญแนวรับแรกอยู่ที่ 2.2 US ดอลลาร์ และถ้าหากเหรียญร่วงลงมานั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่แข็งแกร่งที่โซนระดับราคา 2.0 US ดอลลาร์